แฟนแมนยูหัวจะปวดอีกแล้ว สื่อลือฟื้นหาอดีต วิกเตอร์โยเคเลสถูกผอ.ผีลอยแพแฟนบอลแมนยูไนเต็ดหัวร้อนไปตามๆกัน หลังได้รับรู้อดีตวิกเตอร์โยเคเลสกองหน้าทีมสปอร์ติ้งลิสบอนว่าเคยโดนผอ.ปีศาจแดงมองข้ามมาก่อน โยเคเลสกำลังระเบิดฟอร์มร้อนแรงกับสปอร์ติ้งจากผลงานยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำหลังจากรูเบนอโมริมคว้าตัวเขามาจากโคเวนทรีทีมในศึกแชมเปี้ยนชิพเมื่อซีซั่น 2023-2024 อย่างไรก็ดีย้อนอดีตกลับไปก่อนหน้านี้ หัวหอก 26 ปีเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว โดยไบรตันดึงเข้ามาจากบอมมาปอสคานาเมื่อเดือนมกราคม 2018 แต่ก่อนหน้านี้ทีมชาติสวีเดนได้ลงเล่นในทีมนกนางนวลในยุคของแกรมพอตเตอร์เพียง 4 นัดเท่านั้น และถูกปล่อยให้ซังเปาลี สวอนซี และโคเวนทรียืมไปใช้งาน ก่อนที่เขาจะเซ็นสัญญาถาวรกับโคเวนทรีด้วยค่าตัว 1 ล้านปอนด์จนในที่สุดอโมริมดึงเขามาร่วมทีมในปี 2023 ด้วยค่าตัว 21 ล้านปอนด์ โยเคเลสตอบแทนผลงานด้วยการยิงประตูมากมายกับต้นสังกัดใหม่สำหรับช่วงที่โยเคเลสค้าแข่งกับถิ่น เอแม็กซ์สเตเดียมก่อนโดนโละทิ้งให้กับโคเวนทรีรวมทั้งสปอร์ติ้งในปัจจุบันมีการแฉว่าแดน แอดเวิร์ดผู้อำนวยการของยูไนเต็ดซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคของไบรตันในเวลานั้นเป็นคนขายโยเคเลสทิ้งจนทำให้แฟนบอลปีศาจแดงแสดงมุมมองกันอย่างดุเดือดว่ามันแสดงให้เห็นว่าคนที่เราดึงมาจากไบรตันตัดสินใจผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเรื่องที่ง่ายที่จะฟื้นอดีตตำหนิไบรตันและแอดเวิร์ดแต่แน่นอนว่าไม่มีใครคิดว่าเขาจะรุ่งในตอนนี้มาร์คโรบินผู้จัดการทีมโคเวนทรีทำให้เขาเป็นสัตว์ป่าเขาเกิดที่สวีเดนแต่โตที่โคเวนทรีรอก่อนวิกเตอร์โยเคเลสผีจ้องสอยดาวรุ่งสปอร์ติ้งลิสบอนสื่อท้องถิ่นยูไนเต็ดเปิดเผยว่ายูไนเต็ดเล็งคว้าปีกดาวรุ่งสปอร์ติ้งมาเสริมทัพเพื่อให้ร่วมงานกับรูเบนอโมริมที่เป็นคนปั้นเขามากับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกลือกับวิกเตอร์โยเคเลสกองหน้าทีมชาติสวีเดนของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนับตั้งแต่พวกเขาได้ตัวอโมริมก็มีข่าวกับกองหน้าวัย 26 ปีที่ระเบิดฟอร์มกระทุ้ง 7 ประตูจาก 2 นัดในเกมบราก้า 5-1 และเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 4-1 ก็เป็นที่เชื่อกันว่าปีศาจแดงจะเซ็นสัญญากับอดีตดาวเตะโคเวนทรีกระทั่งล่าสุดวันที่ 6 พฤศจิกายนแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุว่าปีศาจแดงมีแผนคว้าตัวเจโอวานนี่แควนดาปีกวัย 17 ปีของสปอร์ติ้งซึ่งลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันอังคารที่ผ่านมาและมีผลงานที่น่าประทับใจสื่อยังระบุอีกว่าปีศาจแดงสนใจคว้าตัวเควนดาปีกขวาที่เกิดในกีนีบิสเซาเนื่องจากเขามีลีลาละไม้คล้ายกับบูคาโยซากาดาวเตะทีมชาติอังกฤษโดยเจ้าตัวซึ่งติดทีมชาติโปรตุเกสชุด U21 ปีไปแล้ว 2 เกมเป็นเด็กปั้นทีมเบนฟิก้าที่ย้ายมาอยู่ในอะคาเดมี่ของสปอร์ติ้งตั้งแต่อายุ 12 ปีและได้ประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ในยุคของอาโมริมซีซั่นนี้เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้แควนดาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่สปอร์ติ้งไปแล้ว 17 นัดและมีสัญญากับสโมสรถึงปี 2027 ที่ทั้งเขายังสร้างชื่อเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่พังประตูให้สปอร์ติ้งลิสบอนในเกมลีกเมื่อเดือนก่อนก็ทำลายสถิติของคริสเตียโนโรนัลโดรวมทั้งเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของทีมที่ได้เล่นเป็นตัวจริงในเกมแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยอังเดโอนาน่ามั่นใจมากๆว่านักเตะของยูไนเต็ดจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกของรูเบนอโมริมได้อโมริมได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงและจะเริ่มต้นทำหน้าที่อย่างเป็นทางการในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้โดยหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจคือแผนการเล่นซึ่งจะเปลี่ยนมาใช้หลังสามนั้นทำให้เกิดคำถามว่านักเตะยูไนเต็ดจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้หรือไม่แต่โอนาน่าซึ่งเปิดเผยว่าเขาได้ดูเกมที่สปอร์ติ้งเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้4-1 เชื่อว่าพวกเขาพร้อมสำหรับความท้าทายนี้แล้วโอนาน่าบอกว่าผมได้ดูนะเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมของพวกเขา พวกเขามีระบบการเล่นที่แตกต่างแต่ทีมของเราสามารถเล่นได้เราปรับตัวเล่นได้ในระบบต่างๆผมไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาสำหรับทีมเรานะขณะเดียวกันโอนาน่ายอมรับว่ารู้สึกแย่มากๆตอนที่ทราบข่าวว่าอิริกเทนฮากโดนปลดจากตำแหน่งตอนที่ผมได้ยินว่าเขาถูกปลดผมรู้สึกแย่มันไม่ง่ายเลยที่นักเตะจะเข้าใจกรณีที่ผู้จัดการทีมต้องออกสุดท้ายแล้วสโมสรทำการตัดสินใจและเราต้องปฏิบัติตามผมทำงานร่วมกับเขาเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ดีมากและผมก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเทนฮากเหตุผลที่หลายสิ่งที่นี่ไม่ work ก็แค่เราไม่สามารถเก็บชัยชนะได้มากพอมันก็ง่ายๆแค่นั้นแหละในการแข่งขันระดับสูงมันไม่ใช่เรื่องง่ายและบางครั้งคุณต้องชดใช้เรื่องนี้อย่างเจ็บปวดเราพร้อมทุ่มเททุกสิ่งเราทำงานร่วมกันอย่างหนักพยายามอย่างดีที่สุดแต่น่าเสียดายมันก็ไม่สำเร็จตามที่เราหวัง